สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่า มันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus สิบหก แปดแปด ซี ที ธาตุอาหารครบจบในเม็ดเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพเด๊ะ
คลี่ทุกปมทำไมวัคซีนไม่พอฉีดหลังชาวบ้านโวยโรงพยาบาลขอเลื่อนเพราะได้วัคซีนมาน้อยด้านบิ๊กตู่ขอโทษยืนยันจะเร่งจัดสรรให้เพียงพอ จนมุมในห้องทำงานตำรวจปปป.ซ้อนแผนบุกจับนายกอบต.และผอ.กองช่างที่ชลบุรีรีดเงิน แปดหมื่น บาทแลกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร เศรษฐกิจติดดาววันนี้ไปดูอาชีพสุดแปลกชาวบ้านที่นครพนมออกล่าปลิงดูดเลือดมาตากแห้งขายโกยรายได้เดือนละแสน สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันอังคารที่ แปด มิถุนายน เริ่มต้นข่าวแรกในเบรกนี้ต้องถามคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่ามีใครได้รับ เอส เอ็ม เอส ขอเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปหรือไม่หรือว่ามีคนรู้จักคนในครอบครัวที่ถูกแจ้งให้เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปหรือเปล่าเนื่องจากตอนนี้มีเสียงก่นปนเสียงด่าจากหลายพื้นที่เลยนะครับ พร้อมกับมีการตั้งคำถามตัวโตๆครับว่าวัคซีนในไทยตอนนี้เพียงพอจริงหรือไม่ถ้าพอจริงทำไมโรงพยาบาลหลายแห่งถึงประกาศเลื่อนการฉีดออกไปหลายคนไม่ได้ฉีดโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้สูงอายุและคนที่มีเจ็ดกลุ่มโรคครับ อย่างเช่นที่โรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับออกประกาศระบุว่าคนที่ลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกับทางโรงพยาบาลที่มีนัดฉีดตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนนี้เป็นต้นไปต้องขอเลื่อนการรับบริการฉีดวัคซีนออกไปก่อนเนื่องจากปริมาณวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรไม่เพียงพอ ถ้าได้รับการจัดสรรวัคซีนในรอบถัดไปก็จะแจ้งให้ทราบผ่านช่องทางต่างๆของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชต่อไปลงวันที่ แปด มิถุนายนวันนี้ หลังประกาศนี้ถูกเผยแพร่นะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางส่วนใหญ่ตั้งข้อสังเกตถึงการบริหารจัดการวัคซีนของรัฐบาลที่ก่อนหน้านี้มีการให้ทุกหน่วยงานรณรงค์ให้ประชาชนไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนแต่สุดท้ายวัคซีนที่จัดสรรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่เพียงพอ ส่วนที่โคราชชาวบ้านที่นี่ก็เจอโรคเลื่อนเหมือนกันนะครับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและโรงพยาบาลค่ายสุรนารีโพสต์ประกาศใน Facebook แจ้งเลื่อนการฉีดวัคซีนในวันที่ แปด มิถุนายนก็คือวันนี้ ขอเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดเลย เนื่องจากวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรมาได้ฉีดให้กับประชาชนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับหมดตั้งแต่วันแรกของแผนฉีดวัคซีนทั่วประเทศ โดยทางโรงพยาบาลจะแจ้งให้ทราบผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมถ้าเกิดได้วัคซีนมาเพิ่ม ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเสียงสะท้อนจากประชาชนนะครับยังมีอีกหลายกรณีครับอย่างเช่นที่จังหวัดพิจิตรก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด เพราะปรากฏชื่อคนนอกพื้นที่ สี่ถึงห้า คนไปฉีดวัคซีนในโควต้าของหมู่บ้าน ทั้งทั้งที่ที่ตำบลปากทางจังหวัดพิจิตรได้รับการจัดสรรวัคซีนแค่ สิบหก โดสเท่านั้น ยังมีอีกหลายโรงพยาบาลนะครับที่เจอกับปัญหาวัคซีนไม่เพียงพอแล้วก็แจ้งเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปแบบนี้ ซึ่งประเด็นนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าทางสาธารณสุขมีแนวทางชัดเจนในการทยอยส่งวัคซีนไปยังจังหวัดต่างๆซึ่งเป็นไปตามการพิจารณาของสบคเมื่อวัคซีนทยอยเข้ามากรมควบคุมโรคก็จะทยอยกระจายออกไป คุณอนุทินบอกว่าโรงพยาบาลต่างๆต้องบริหารการฉีดวัคซีนให้เหมาะสมกับปริมาณวัคซีนที่ได้รับในแต่ละสัปดาห์ฉีดปริมาณลดหลั่นกันในแต่ละวันตามความเหมาะสมไม่ใช่ชะลอฉีดเพื่อรอจัดสรรวัคซีนเพิ่มเติม ซึ่งคำตอบของคุณอนุทินหลายคนก็ยังงงนะครับว่าเอาในเมื่อ วัคซีนเนี่ยได้รับการจัดสรรมาน้อยแต่ว่ามีคนไปลงทะเบียนผ่านระบบลงทะเบียนอยากจะฉีดวัคซีนเยอะ และบอกให้จัดสรรจัดสรรที่ว่าคือจัดสรรอย่างไรสมมติโรงพยาบาลมีวัคซีนหนึ่งร้อยโดสมีคนลงทะเบียนสองร้อยคนยังไงหนึ่งร้อยโดสก็ฉีดได้แค่หนึ่งร้อยคนจะขยายให้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคนหรือว่าสองร้อยคนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นที่คุณอนุทินบอกว่าจัดสรรเนี่ยก็เลยเกิดคำถามว่าจะให้จัดสรรยังไงเพราะสุดท้ายวัคซีนก็ไม่พอกับคนที่จองอยู่ดี คำถามนี้สังคมต้องการคำตอบนะครับ ขณะที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาสมช.ในฐานะผู้อำนวยการสปก.สบคได้ชี้แจงถึงกรณีแผนการฉีดวัคซีนในบางจังหวัดที่มีการเลื่อนออกไป โดยบอกว่าจำนวนวัคซีนที่แจ้งเข้ามาในเดือนมิถุนายนประมาณหกล้านโดสทยอยเข้ามาเป็นงวดๆขณะนี้เข้ามาแล้วสามล้านห้าแสนโดส และทยอยส่งให้จังหวัดต่างๆไปแล้วเหมือนกัน หลังจากนี้วัคซีนจะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าสั่งไปหกล้านโดสแล้วจะส่งมาให้ทั้งหมดเลยหกล้านอาจจะมา สองแสน สามแสน โดสแล้วที่เหลือก็ทยอยเข้ามาและถูกจัดสรรไปตามระบบไปฟังเสียงเลขาสมช.ครับ
ทยอยนะครับ ส่งให้ไปตามจังหวัดต่างๆ เพราะฉะนั้นในภาพรวมแล้วเนี่ยสถานพยาบาลที่ทำการฉีดวัคซีนเนี่ยประมาณพันแห่ง ในภาพรวมเมื่อวานนี้พี่น้องสื่อมวลชนก็คงเห็นแล้วนะครับว่าในภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแต่ก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับบางแห่งที่อาจจะไม่เข้าใจว่าได้รับแค่นี้ในเดือนนี้นะครับแต่ความจริงแล้วนะครับจะมีทยอยในงวดต่อๆไปอาจจะสัปดาห์ ผมทราบจากกระทรวงสาธารณสุขว่าแม้กระทั่งวันสองวันนี้ก็มีทยอยลงไปอีกสัปดาห์ที่สองที่สามก็ทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยหลังจากนี้แล้วเนี่ยจะเริ่มทยอยไปเรื่อยๆแต่จะมาเป็นงวดๆไม่ใช่มาเป็นจำนวนก้อนทั้งหมดเลยนะครับบอกหกล้านมาหกล้านไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาเขาส่งสามล้านห้าเราก็แจกไปสามล้านห้าเขาแจกเขาส่งมาสองแสนเราก็แจกไปสองแสน
เมื่อถามถึงกรณีที่นายกบอกว่ามีการลงนามสั่งจองวัคซีนกับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและไฟเซอร์ ยี่สิบห้า ล้านโดส นักข่าวก็ถามว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับพลเอกณัฐพลบอกว่าจะมาในไตรมาสที่สามและสี่ซึ่งเราไม่อยากระบุวันเพราะถ้าเกิดบอกวันไปแล้วไม่มาตามนั้นก็จะถูกตำหนิว่าไหนบอกว่าจะมาแล้วทำไมไม่มา เลขาสมช.ได้สรุปในหลักการว่า แอสตราเซเนกา มีแล้ว หกสิบเอ็ด ล้านโดส ไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดส จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ห้า ล้านโดสและซิโนแวค แปด ล้านโดสที่กำลังจะเข้ามา ฉะนั้นภายในปีนี้จะต้องครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสตามแผนที่วางไว้ แต่การวางแผนฉีดเป็นไปตามแผนการจัดหาวัคซีน ไม่ใช่ว่ามีของอยู่ในคลังแล้วจะเอาออกมาฉีดได้เลย บางครั้งอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้าง ซึ่งการนำเข้ามาเราไม่สามารถควบคุมได้ ยืนยันว่าแผนการกระจายวัคซีนยังเป็นไปตามเดิม คือในพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่เศรษฐกิจเป็นหลัก ปัญหาของการจัดสรรวัคซีนที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่เพียงพอต่อความต้องการฉีดนะครับ นายกก็ได้ออกมาขอโทษประชาชนแล้วครับ โดยบอกว่ารัฐบาลจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไปฟังเสียงนายกช่วงนั้นครับ ประชาชนพร้อม บุคลากรทางการแพทย์พร้อม ตอนนี้คำถามก็คือวัคซีนพร้อมหรือไม่ และการบริหารจัดการวัคซีนของภาครัฐเป็นอย่างไร ทุกคำถามที่คาใจใครหลายคนนะครับ วันนี้ผมจะพยายามเป็นกระบอกเสียงถามแทนให้ วันนี้พูดคุยกันนะครับกับนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ โฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คุณหมอพูดคุยกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอรุ่งเรืองครับ
แล้วก็สวัสดีพี่น้องประชาชนครับ
ครับผม เริ่มดีเดย์วันแรกเมื่อวานนี้ฉีดวัคซีนทั่วประเทศ หลายพื้นที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาบรรยากาศคึกคักไปฉีดกันเต็มที่นะครับ แต่ดูว่าบางพื้นที่ก็เจอกับปัญหาเหมือนกัน เริ่มกันที่เรื่องระบบหมอพร้อมก่อนที่หลายคนสะท้อนเสียงออกมาว่าลงทะเบียนหมอพร้อมไปมีการนัดไปแล้ว แต่ปรากฏว่าพอไปถึงไม่ได้ฉีด บางคนลงทะเบียนไปล่วงหน้า แต่กลับถูกเปลี่ยนจังหวัด จากกรุงเทพให้ไปฉีดที่สกลนคร จากนนทบุรีให้ไปฉีดแม่ฮ่องสอน อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณหมอ
ครับขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ คงมีสองส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งเนี่ยบอกว่า การที่เราฉีดวัคซีนจำนวนมากครั้งนี้นะครับถือว่ามากที่สุด ในประเทศไทยและเป็นประวัติการณ์ นะครับเมื่อวานนี้ภาพรวมส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนไปได้ด้วยดีนะครับแต่มีหลายพื้นที่ที่มีปัญหาจริงรวมถึงระบบหมอพร้อมนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยกระทรวงสาธารณสุข และก็รวมถึงสบคนะครับจะนำสิ่งต่างๆเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุง ทีนี้ผมจะเรียนว่า ข้อสงสัยนะครับที่ว่าวัคซีนเนี่ยจะเพียงพอหรือไม่นะครับต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยจนถึงปลายเดือน มิถุนายนเนี่ยจะมีวัคซีนเข้ามาทั้งหมดอีกหกล้านโดสนะครับและก็จนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยเราจะได้วัคซีนทั้งหมด หนึ่งร้อยล้านโดส
ครับ
ถามว่าขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นที่สุดก็คือเรื่องของอุปสงค์กับอุปทาน
ครับ
หรือ demand side กับ supply side นะครับประเด็นคือว่า ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยความปรารถนาความต้องการและความสนใจในการฉีดวัคซีน สูงมากนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเทียบกับต่างประเทศต่างประเทศฉีดวัคซีนได้จำนวนน้อยนะครับหรือมีการปฏิเสธวัคซีนถึงร้อยละสามสิบของทั้งประเทศ นะครับขณะนี้เนี่ยต้องเรียนยืนยันนะครับว่า คนไทยทุกคนนะครับที่สมัครใจและผู้ที่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย ครับเข้ามาฉีดวัคซีนเนี่ยเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือ จนถึงปลายปีนี้หนึ่งร้อยล้านโดสแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญณขณะนี้เนี่ยก็คือวัคซีนเนี่ยจะทยอยเข้ามานะครับผมยกตัวอย่างนะครับในสัปดาห์ที่สามเนี่ย
ครับ
จะเข้ามาประมาณ แปดแสนสี่หมื่น โดสในขณะที่สัปดาห์ที่สี่ของเดือนนี้จะเข้ามา สองล้านห้าแสนแปดหมื่น โดสถ้าอย่างนั้นนะครับเราลองเอาวัคซีนที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วลองมาหาร จะเป็นประเด็นตรงที่ว่าถ้าทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ยเหมือนผมยกตัวอย่างหลายพื้นที่นะครับที่ทำได้ดีมากมีคนลงทะเบียนไป ห้าพัน คน
ครับ
แต่เมื่อวานนี้นะครับมีวัคซีนประมาณ พันกว่าโดสก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โดส
ครับ
หลายพื้นที่เขาก็สร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาที่หน้างานดังนั้นคนที่เข้ามาทั้งหมดต่อวันเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน คนหรือ สองพัน คนก็ได้รับการฉีดไปเรื่อยๆ
แสดงว่าอย่างนี้วัคซีนวัคซีนก็ไม่พอหรือเปล่าครับคุณหมอถ้ามีคนอยากฉีดห้าพัน
และที่สำคัญคือ ครับ ไม่ใช่ครับ
แล้วก็มีคนฉีดได้จริงพันกว่า
ยืนยันว่าวัคซีนมีเพียงพอนะครับ สิ่งสำคัญคือเราทยอยส่งไปให้ในพื้นที่เสี่ยง
ครับ
บุคลากรเสี่ยงเรียงตามลำดับลงมาขณะเดียวกันเราคงไม่สามารถส่งทีเดียวนะครับอย่างเช่นอำเภอนี้เนี่ยมีคนลงลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ครับ
หนึ่งหมื่น คนเราไม่ได้ส่งไปทีเดียว หนึ่งหมื่น คนนะครับแต่เรามีการบริหารจัดการโดยเป็นทยอยส่งไป ครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยจะได้ฉีดทั้งหมดจริงๆครับข้อมูลตรงนี้ยืนยันนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเราทำได้ตามแผนทั้งหมดครับ
ครับแสดงว่าวัคซีนจะทยอยไปยังไงวัคซีนมีเพียงพอแน่นอนแต่อยู่ที่ระบบหมอพร้อมที่ก่อนหน้านี้มีข้อผิดพลาดแล้วอย่างนี้จะแก้ไขหมอพร้อมได้เมื่อไหร่ครับ
ขณะนี้นะครับเรียนพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งสำคัญคือว่า ในพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเราเพิ่มแอปพลิเคชันเข้ามาและขณะเดียวกันท่านสามารถติดต่อโรงพยาบาลที่ท่านมีติดอยู่นะครับหรือในพื้นที่ขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับเจ็ดสิบหกจังหวัดจะมีพี่น้องอสมหนึ่งล้านสี่หมื่นคน กระจายกันเข้าไปช่วยสื่อสารณจุดนี้นะครับรวมถึงฝ่ายปกครองต้องขอบคุณทางหน่วยงานด้านการปกครองทุกหน่วยนะครับและหน่วยงานภาคส่วนต่างๆครับ
ครับ มีไทม์ไลน์ไหมครับคุณหมอครับว่าหมอพร้อมจะแก้ไขเรียบร้อยระบบเมื่อไหร่ครับ
ต้องบอกว่าขณะนี้นะครับหมอพร้อมเนี่ยเราปรับมานะครับใช้ในส่วนของ การติดตามการประเมินผลรวมถึงรวบรวมข้อมูลนะครับ เรามีการปรับพัฒนาต่อยอดด้วยแต่ละพื้นที่นะครับส่วนใหญ่เราจะมีแอปของพื้นที่นั่นเองอย่างเช่นที่นนทบุรีอย่างเช่นที่จังหวัดต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญคือประชาชนทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าถึงวัคซีนได้และ หมอพร้อมเนี่ยจะมีการพัฒนาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยคาดว่าประมาณ ไม่เกินอีกสองสัปดาห์นะครับจะมีการพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยเรามีการทำคู่ขนานไปแล้วอุปสรรคสำคัญประการหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของ การใช้แอปพลิเคชันด้วยนะครับรวมถึงเรากังวลในจุดที่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งไม่ได้ทุกคนจะใช้สมาร์ทโฟนได้นะครับน่าจะไม่ไม่ถนัดหรือไม่สะดวกส่วนนี้เนี่ยเราได้เตรียมระบบสำรองที่ได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ที่มีอสมเข้าไปปฏิบัติการหรือโรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยมีความพร้อมในการช่วยดูแลพี่น้องประชาชนรวมถึงจุดฉีดวัคซีนที่เป็นออนไซต์นะครับจุดนี้ก็จะมีความพร้อมในการให้บริการและการให้ข้อมูลครับ
ครับก่อนหน้านี้ที่ท่านอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาพูดถึงประเด็นที่หลายโรงพยาบาลประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนเพราะว่าไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนที่เพียงพอคุณอนุทินบอกว่าก็ต้องให้โรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยไปจัดสรรการฉีดวัคซีนให้มันลดหลั่นแต่ละวันคำว่าจัดสรรในที่นี้คืออะไรครับคุณหมอเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าถ้ามันมีหนึ่งร้อยโดสมันก็คือฉีดได้หนึ่งร้อยคนการจัดสรรคือจัดสรรยังไงครับ
ครับ คือผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับบางโรงพยาบาลเนี่ยได้ไปเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ลงทะเบียนเนี่ย ไม่ไม่ได้เท่ากันนะครับ บางบางบางพื้นที่เนี่ยมีหมื่นคนแต่เมื่อวานเนี่ยอาจจะได้ไปหนึ่งร้อยโดส
ครับ
ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือตัวเลข ได้ไปหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันแต่ตัวเลขหนึ่งร้อยนี่แทบแทบไม่มีนะฮะส่วนใหญ่จะอยู่ที่พันถึงสองพันถ้าเทียบกับประชากรหมื่นคน แต่ในแต่ละวันเนี่ยวัคซีนทุกวันนี้เราส่งทยอยเข้าพื้นที่ตลอดนะครับเรากระจายวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าถามว่าหนึ่งหมื่นคนเนี่ยจนถึง
ครับ
ในเวลาประมาณที่ทางนโยบายกำหนดก็คือ สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะครับจะมีวัคซีนเข้าไปเพียงพอครับ
ครับแล้วปัญหาที่ตอนนี้หลายพื้นที่เขาเจอคือกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่เป็นโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ประชาชนทั่วไปได้ฉีดวัคซีน แล้วก็ได้ฉีดแอสตราเซเนกาด้วยอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณหมอ
ต้องเรียนนะครับว่า อุปสรรคต่างๆนะครับหรือปัญหาต่างๆเราเราเร่งในการแก้ไขจัดการนะครับบาง คนนะครับหรือว่าผู้ป่วยบางรายเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่สามารถออกมาฉีดวัคซีนได้ในขณะที่ผมหมอได้เรียนเบื้องต้นแล้วนะครับว่าการฉีดวัคซีนณขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยมีความปรารถนามีความประสงค์ของพี่น้องประชาชนสูงมากและขอเน้นย้ำว่าเป็นเรื่องดีนะครับจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะแก้ไขโดยการส่งทีมเชิงรุกเข้าไปในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งเริ่มดำเนินการในพื้นที่
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดหรือพื้นที่อื่นๆนะครับและผมเชื่อว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็มีการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับแน่นอนฮะยังต้องพบปัญหาอยู่
ครับ
ขอให้ท่านประสานเข้ามาที่ หนึ่งสี่สองสองนะครับสายด่วนของกระทรวงสาธารณสุข นับรวมถึงช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นอสม พื้นโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้รับการดูแลแก้ไขครับ
โอเค ครับ ครับครับโอเคครับท่านวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวมีโอกาสมีอีกหลายคำถามเลยครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอยืนยันนะครับวัคซีนเพียงพอครับ
วัคซีนเพียงพอครับขอบคุณนะครับ นี่นะครับนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณหมอก็บอกว่าปัญหาระบบหมอพร้อมเนี่ยมีอยู่จริงๆแต่ว่าไม่เกินสองสัปดาห์เดี๋ยวจะพัฒนาระบบให้ดีขึ้นคุณหมอก็ยอมรับนะครับว่าบางพื้นที่เนี่ยมีปัญหาก็คือคนลงทะเบียนไป ห้าพัน คนได้ฉีดแค่พันคนแต่ก็ย้ำว่าวัคซีนมีเพียงพอนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยมีปัญหาอะไรโทรไปครับหนึ่งสี่สองสองครับ ดูสถานการณ์ที่ไทยไปดูที่สหรัฐกันบ้างนะครับตอนนี้ที่สหรัฐเขาเตรียมทดลองฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีแล้วครับ นายอดัมไบรท์ชาวเมืองออชเนอร์รัฐนิวออร์ลีนของสหรัฐได้พาลูกชายสองคนไปร่วมการทดลองฉีดวัคซีนของไฟเซอร์นะครับซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทั่วสหรัฐมีสถานพยาบาลที่เข้าร่วมถึง เก้าสิบแปด แห่งใน ยี่สิบหก รัฐ โดยเด็กๆที่เข้าร่วมการทดลองต้องได้รับการวัดอุณหภูมิร่างกายวัดความดันโลหิตตรวจโควิดแบบสวอปแล้วก็ถูกเจาะเลือดไปตรวจนะครับก่อนที่จะฉีดวัคซีนซึ่งก็จะฉีดสลับทั้งวัคซีนจริงและวัคซีนหลอกเพื่อเป็นการทำการทดลองในครั้งนี้ ทางคุณพ่อบอกว่าเขากับภรรยาเชื่อว่าวัคซีนคือทางที่ถูกต้องและอยากให้ลูกได้ไปโรงเรียน การร่วมการทดลองครั้งนี้เป็นการช่วยให้เด็กคนอื่นๆได้รู้ว่าวัคซีนปลอดภัยและจะได้ไปรับวัคซีนให้เร็วที่สุดด้วย ส่วนหนูน้อยรัสเซลไบต์นะครับที่ร่วมการทดลองอย่างกล้าหาญคนนี้ครับก็บอกว่าที่ทำทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าอยากเจอเพื่อนเยอะๆอยากเจอเพื่อนมากกว่าตอนนี้ สำหรับการทดลองนี้จะใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นหกเดือนครับ ขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานว่าการจัดทำรายงานการหาต้นตอของโควิด สิบเก้า โดยทางการสหรัฐมีผลสรุปออกมาแล้วนะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่ไวรัสจะรั่วไหลออกมาจากห้องทดลองในเมืองอู่ฮั่นและกรณีนี้ต้องมีการสืบสวนต่อไป การศึกษากรณีนี้เริ่มขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วสมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยสถาบัน Lab Lawrence Livermore แห่งชาติในรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐเป็นคนทำนะครับแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนก็ออกคำสั่งให้ค้นหาต้นตอของการเกิดไวรัสด้วย นายไบเดนเคยบอกไว้ว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐกำลังพิจารณาในสองประเด็นที่เป็นไปได้นะครับหนึ่งก็คือโควิดมาจากห้องแลบสองก็คือมาจากการติดเชื้อที่มนุษย์ติดเชื้อจากสัตว์ แต่ยังไม่มีการสรุปอย่างแน่ชัดครับเรื่องนี้จึงยังต้องติดตามกันต่อไปครับ คุณผู้ชมครับตลอดเดือนมิถุนายนนี้อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาร่วมสนุกกันกับกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้นนะครับเพียงแค่คุณติดตามข่าวของช่อง Mono ยี่สิบเก้า ทุกช่วงเวลาเลยครับอยู่บ้านดูข่าวก็สามารถลุ้นรับของรางวัลได้วันนี้เราจะแจก Happy Box Set นะครับกติกาง่ายมากครับที่จะรับกล่องความสุขถึงบ้านคุณเพียงแค่คุณแสดงความคิดเห็นมานะครับว่าราคาวัคซีนทางเลือกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ที่ท่านถึงจะยอมเสียเงินจ่ายเองได้นะครับ ส่งความคิดเห็นพร้อมกับถ่ายภาพขณะที่คุณดูรายการข่าวของเราเรื่องเด่นประเด็นดัง Top Talk Daily นะครับจะดูจากทีวีดูจากมือถือแท็บเล็ตได้หมดแล้วก็โพสต์ลงไปในเพจ Mono ยี่สิบเก้า News ใต้ภาพกิจกรรมเราจะสุ่มห้าผู้โชคดีแล้วจะประกาศกันในช่วงค่ำของทุกวันนะครับ ส่วนคำถามเมื่อวานนี้ที่ถามว่าท่านได้คิวฉีดวัคซีนจากแอปหมอพร้อมวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ผู้โชคดีตามหน้าจอนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่คือทุกท่านที่จะได้รับกล่อง Happy Box จากเราไปเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าปราศจากผู้สนับสนุนและผู้ใหญ่ใจดีที่มอบของรางวัลให้กับเราแล้วให้เราส่งมอบให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านต้องขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารอื่นๆกันต่อครับ ขอขอบคุณกามิน มิสุมารุและเวยู vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี มาม่า เพรียวพุดดิ้งชานมไต้หวันบลูเครื่องดื่มผสมวิตามิน ขนมปังกรอบตาโฮมี่สเตรปซิล โพคาริ ไมบาซินแปรงสีฟันและยาสีฟันด็อกเตอร์เรย์สิงห์เลมอนโซดาโอเชียนสกิน ฮานามิ เดตตอฟิชเชอร์แมนส์เฟรนด์ซัมยังเพอร่าวิตามินวอเตอร์ทวิสโก้ทิพรสและยูโรช็อกโกพาย
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น สัมผัสปรากฏการณ์ใหม่ของ Samsung Neo คิว แอล อี ดี ที วี ภาพคมชัดทุกอณูให้ภาพดำสนิทสมจริงทุกฉาก สีสวยสดมีชีวิตชีวา ทุกมุมมองไร้ขอบเขต Neo คิว แอล อี ดี ที วี
月圆风淡吹散尘香。
ไม่ใช่เวลามาหลงไหลได้ปลื้มนะ รู้หน้าที่บ้างสิ คราวนี้ล่ะ ต้องพิสูจน์ให้ได้
是荒凉。半夏星月照千里光，与君一别两苍茫。
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอก ร่วมกับเรอเปรี้ยว และอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน ผลิตจากประเทศอังกฤษ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม
Yes, no, yes, yes, no. I need to try it first.
ลองยัง
ร่วมกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้นแจกของพรีเมียมและรางวัลมากมาย ตลอดเดือนจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัดสินและประกาศผลทางเพจ Mono ยี่สิบเก้า News ข่าว Mono ยี่สิบเก้า
คุณประสบปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น ผ้าเปื่อยขาดง่าย
ควรซักให้ถูกวิธีด้วยแวนิชชนิดน้ำ ดูคราบต่างๆนี่สิ และเชื้อแบคทีเรียที่คุณมองไม่เห็น ใช้แวนิชชนิดน้ำร่วมกับผงซักฟอกช่วยสลายคราบ ไม่ทำลายสีและเนื้อผ้า สะอาด และช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้แวนิชชนิดน้ำเพื่อประโยชน์ที่เหนือกว่า คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วยแวนิช
สนับสนุนโดยรับชม สอง ช่องพรีเมียมจาก บี บี ซี ผ่านบริการ สาม บี บี กิกะทีวี
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง ไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับกรณีนี้เรียกว่าจนมุมคาห้องทำงานครับหลังจากที่ตำรวจปปป.ซ้อนแผนจับกุมนายกอบต.พร้อมกับผอ.กองช่างที่เรียกรับเงิน แปดหมื่น บาทจากประชาชนแลกกับการออกใบอนุญาตดัดแปลงอาคารครับ นายพยนต์อายุ หกสิบเจ็ด ปีและนายบุญมีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีถูกตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.ซ้อนแผนจับกุมได้คาห้องทำงานที่อบต.แห่งหนึ่งจังหวัดชลบุรีพร้อมแจ้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเรียกรับประโยชน์โดยมิชอบ โดยตำรวจได้ยึดเงินสด แปดหมื่น บาทและเอกสารของอบต.เกี่ยวกับการอนุมัติการก่อสร้างอาคารโรงงานไว้เป็นหลักฐานนะครับ สำหรับนายพยนต์มีตำแหน่งเป็นถึงนายกอบต.ครับส่วนนายบุญมีเป็นผอ.กองช่าง ระหว่างการจับกุมสังเกตเห็นว่านายพยนต์ถึงกับหน้าถอดสีนะครับเพราะไม่คาดคิดว่าจะถูกตำรวจซ้อนแผนจับกุมแบบนี้ไปดูภาพนาทีการจับกุมครับ
เงินอะไรค่าอะไร
ครับ เงิน
ถูกถูกถูกกฎหมายไม่ถูก เป็นเงินอะไรต้องพูดตรงๆนะ
ไม่ถูกเป็นเป็นเป็นเงินให้เปล่าครับ
เงินให้เปล่าอ่า
ครับ
โอเค
ทำไมต้องให้เปล่าไปทำไมต้องเอามาให้มันมีอะไร เพราะอะไร
ให้สำหรับเอ่อเพื่อจะได้ เอ่อ ในการขออนุญาตในขออนุญาตก่อสร้าง
ขออนุญาตมันไม่ไม่ถึงเท่านี้ไม่ใช่เหรอ
ในการอำนวยความสะดวกอะไรประมาณนี้
อ่าค่าอำนวยความสะดวกใช่ไหม
งั้นครับขออนุญาตตรวจเช็คนะครับ เพราะว่าธนบัตรนี้ได้มีการลงประจำไว้เป็นหลักฐานเพื่อมานำทำการล่อจับตั้งแต่เมื่อวันที่สี่มิถุนายนแล้วนะครับ
สำหรับพฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้งสองรายนั้นตำรวจบอกว่าเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีผู้เสียหายรายหนึ่งเข้าแจ้งความนะครับว่าถูกนายพยนต์ซึ่งเป็นนายกอบต.เรียกรับเงิน หนึ่งแสน บาทแลกกับการออกหนังสือรับแจ้งการก่อสร้างดัดแปลงอาคารโรงงานตามพรบควบคุมอาคารถ้าเกิดไม่จ่ายเงินก็จะไม่สามารถก่อสร้างได้ ทางผู้เสียหายก็พยายามเจรจากับนายพยนต์และนายบุญมีนะครับซึ่งเป็นผอ.กองช่างอบต.ดังกล่าวก็คุยกันอยู่หลายครั้งครับว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่ทางด้านนายพยนต์ที่เป็นนายกอบต.ก็ยังยืนยันว่าจะต้องให้เงินแต่ก็ลดลงมาเหลือ แปดหมื่น บาทอ้างว่าทุกคนก็ต้องเสียเงินแบบนี้หมดแหละ ผู้เสียหายเห็นว่าไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมจึงเข้าไปแจ้งความนำมาสู่การจับกุมในที่สุดครับ เศรษฐกิจติดดาววันนี้พาคุณผู้ชมไปดูอาชีพสุดแปลกนะครับที่จังหวัดนครพนมชาวบ้านที่นี่ครับเขามีการจับปลิงดูดเลือดมาขายสร้างรายได้เป็นแสนเลยครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านดอนแดง ตำบลบ้านเสียว อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม นับเป็นอีกหมู่บ้านที่ทำอาชีพแปลกในช่วงฤดูฝน ซึ่งอาชีพนี้ไม่ต้องลงทุนด้วยเงิน แต่ต้องลงทุนด้วยน้ำพักน้ำแรงในการตระเวนหาปลิง ตามหนองน้ำต่างๆ รวมถึงทะเลสาบน้ำจืดต่างๆ ภายในชุมชน อาชีพนี้สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านวันละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท และหากเฉลี่ยเป็นเดือนแล้วล่ะก็ รายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวหนึ่งในชาวบ้านดอนแดงบอกว่าเทคนิคการหาปลิงไม่ยาก เพียงแค่ใช้สวิงและใช้เท้ากวนน้ำตามพงหญ้า เมื่อน้ำเคลื่อนไหวปลิงก็จะลอยขึ้นมา ทำให้ตักปลิงได้ง่ายขึ้น ซึ่งวันใดที่ฝนตกชุก วันนั้นจะหาปลิงได้มาก สี่ถึงห้า กิโลกรัม ราคาปลิงสดขายกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท หากแปรรูปแล้วจะขายกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท
ไม่อั้นครับเขารับตลอด
ออเดอร์เราไม่อั้นเนาะ
ครับ
รับตลอด แล้วไปส่งที่ไหนเนี่ยครับพี่ส่งใน
โรงงาน
มีมีตัวแทนรับซื้อเนาะ
ครับ
อ่าทำมากี่ปีแล้วพี่ทูนนะ
ก็หลายปีแล้วครับสิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีเนาะ
ครับ
ถึงฤดูกาลมาเราก็หาอาชีพแบบนี้ทำตลอด
ครับก็ทำ
ช่วงโควิดก็ช่วยได้เยอะไหมพี่
ก็ได้ครับได้
โควิดก็ขายได้
ครับ
โดยปลิงเหล่านี้จะส่งออกไปยังประเทศจีน เพื่อนำไปใช้ในการปรุงเป็นยาสมุนไพรรักษาเกี่ยวกับโรคเลือด รวมถึงสกัดน้ำมันนวดแก้ปวดเมื่อย รวมถึงเป็นยาชูกำลัง นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่จุดประกายให้กับคุณผู้ชม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการหาอาชีพแปลกในช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวแบบชาวบ้านดอนแดง โดยรายการเศรษฐกิจติดดาวขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ
ทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ